แล้ววันนี้นะคะ รอบวันของเราขอต้อนรับตัวแทนน้องๆ นิสิตนักศึกษาภาคนานาชาติ สิบ มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมในงานฟุตบอลอินเตอร์คัพครั้งที่ สิบสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะภาคอินเตอร์ต้องแบบ
สวัสดีครับ
say hi hi ใช่ไหม
Hello Hello อย่างเงี้ยเลยเออ
Hello พูดกันดีกว่า อันนี้คือแนะนำตัวนิดนึง
ได้ครับผม
จ้า
เออสำหรับผู้ให้ข้อมูล
สวัสดีครับผมเอ่อเจ๋งนะครับโชติพัฒน์ครับ ก็เป็นตัวแทนผู้จัดจากมหาเอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
ค่ะ เอาไหนบอกนิดนึงซิว่าการแข่งขันนี้มีชื่อว่าอะไร
ครับผมก็การแข่งขันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าเอ่อการแข่งขันเอ่ออะไรนะ
twelve International University
twelve International University Football Cup
Football Cup เอ
ค่ะ
ครับผมซึ่งครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งอื่น
อ
เพราะว่าครั้งนี้มีถึง
จ้ะ
สิบ มหาลัยด้วยกันครับผม
อ๋อ คือเริ่มเริ่มกันมาก็อาจจะมีแบบจำนวน
ใช่ ยังไม่ถึงปีที่แล้วอย่างปีที่แล้วก็จะมี
หลักหน่วยบ้าง
เก้า มหาวิทยาลัยด้วยกัน
อ๋อ
ใช่
คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ในแต่ละมหาวิทยาลัยจะมีภาควิชาอินเตอร์คือภาคอินเตอร์ว่างั้นเถอะ
ครับผม
เนอะก็เลยมีการรวมกันของทุกม่หาวิทยาลัย
ใช
มาแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกันโอ้สิบสองครั้งแล้วเนอะเออวันนี้ก็มีน้องๆตัวแทน
ครับ ใช่
จ้ะ
นิสิตจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่มาร่วมในครั้งนี้ ขาดมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ครับผม
อยู่หนึ่งที่อ่ะงั้น
ติดภารกิจ
ติดภารกิจนะคะ อันนี้เออมหาลัยเลยจ้าลูกใช้ไมค์นิดนึง
แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ
จ้ะ
ฟุกจาก เอส ไอ ที ครับ
เอ้ย
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์อินเตอร์รังสิตหนุ่มที่นี่เขาหล่อ
อืม เออต่อเลยลูกต่อ
จ้า
สัญชัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
เออ
ให้เพื่อนหน่อยลูกเออ
เอ่อแกนจากมหิดลครับ
แกนจากมหิดลเออมีสัญลักษณ์มหิดลอยู่ครับ
เอ่อแทนครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณหาลาดกระบังครับ
อ๋อหนุ่มลาดกระบังต่อเลยครับลูก
นะลาดกระบังเออวิศวะอะครับ
สวัสดีครับทีครับผมจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
จากมรังสิตนะคะ เชิญค่ะ
อ่ามาร์คนะครับผมจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
อ่ามากรุงเทพเฮ้ยชื่นมื่นจ้ะเอาลูก
สวัสดีครับจูเนียร์ครับจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ
อ่า
ครับชื่อหมูน้อยครับมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
หมูน้อย
ครับผม
แต่แต่ตัวสูงนะเป็นนักกีฬานะเออ
เออ เออ
หนุ่มเกษตรอ่ะลูกคนสุดท้ายอันนี้รู้เลยสีนะ
นี่ไงสีเสื้อ
พีพีครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผม
โอเค เห็นว่าเออเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีคู่แข่งเปิดไปแล้วเออใครแข่งกับใครคะเมื่อวานนี้
ครับ เมื่อวานเป็นเอ่อจุฬาแข่งกับทางเอ่อมอเกษตรครับผม
ค่ะ
นี่อ๋อหมูน้อยลงสนามไปแล้วเหรอลูกเหรออ๋
อ่า
เป็นยังไงบ้างลูกผล
อ ผลเป็นไงหมูน้อย
เสมอ
หมอยเออลูกเออให้หมูน้อยหน่อยอ่ะ
เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งเราเน้นกระชับมิตรเหรอลูกเราไม่เน้นเอาชิงรางวัลเหรอลูกหรือไง
โอ้เขาเขาเก่งครับผมก็ตามตามคาดแล้วครับผม
เฮ้ยน่ารัก
เออเอ้ยคราวที่แล้วใครแชมป์เก่าคะคราวที่แล้ว
เฮ้ย สักหน่อย
จุฬาเหรอ
จุฬาลงกรณ์เป็นแชมป์เก่าครับ
นี
เอ้ยไม่จุฬาไม่ค่อยจะอวดนะใครเป็นแชมป์เก่าครับจุฬาลงกรณ์ครับเป็นแชมป์เก่า
่ เออ เออเออเออ เราผู้จัดเราต้องเป็นกลาง
โอ้จะกำลังจะเป็นการใช่ใช่ใช่ครับ อ่ะเก่งๆทุกมหาลัยเลยครับผม
เออ
เออเก่ง
ใช่
เออทุกคนก็มีแบบเทคนิคเฉพาะตัวว่าอย่างนั้นเถอะนะซึ่งแน่นอนจะมีการจัดการแข่งขันทุกวันจันทร์พุธแล้วก็
ทุกมหาลัยเนาะ ค่ะ
ศุกร์ครับผม
ศุกร์ใช่ไหมจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมคะเออแล้วคู่ที่สองเป็นใครกับใคร
คู่ที่สองจะเป็นเอ่อ เอ แบค หรือว่าอัสสัมชัญนะครับเจอกับทาง
เจอใครลูก
เจอกับทางธรรมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผมใช
ท่าพระจันทร์อ้าวเอแบคเราเตรียมกลยุทธ์ในการทำคะแนนยังไงบ้างลูกบอกธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เข้าไปขิงเข้าไปลูก
่
ก็
ขิงลูก
เตรียมเกมรับมาอย่างดีครับ
อ่
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วเราไม่ลุกเลยเหรอ
า
เกม
ลูกกองหน้าหนูอยู่ไหน
เกมลุก เกมลุกเกมลุกก็จัดจ้านเหมือนกัน
เอ
เอ
ไม่แพ้กัน
อ ต้องอย่าง
อ
อืม
งี้
อ่ะธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เราสู้แล้วลูกลูกไม่โดนของเราลูกอ่ะเอามือเอาไม้มาเออ
ไหวเปล่า
ก็เตรียมมาเป็นอย่างดีเหมือนกันครับ
อ
เตรียมือะไรมาลูก
ม
เกมรับและลุกเลยครับ
นี
เออ ขอ่เราเล่นตำแหน่งอะไรคะ
ปีกซ้ายครับ
ปีกซ้าย
ปีกซ้ายเรามีอะไรอยากจะขู่ เอ แบค ไหม
แข่งไปแล้วครับขู่
ฮะ
เลยไม่มีอะไรจะขู่ครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรจะขู่เขาเน้นประนีประนอมเน้นประนีประนอมเออ
เออ
คือประเด็นเขาแข่งไปแล้วแล้วเสมอกันก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้ใช่
อ๋
เออ
กินกันไม่ลงอะไรประมาณ
อ
กินกันไม่ลง
กินกันไม่ลงมี
นี้ครับผม
นะ
อันไหนที่กินกันลงไหมที่จะแข่งวันพุธพุธที่จะถึงนี้คือพรุ่งนี้
อืม
มีปะ
พุธนี้
วันพรุ่งนี้ใครลูก
เอ่อมหิดลกับธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
อ้าว ยังไงยังไง
เธอเธอได้พักไหม ทำไมแล้วทำไมเราสู่รังสิตเราไม่ได้แข่งกับเขาเลยอะ
เอส ไอ ไอ ที แข่งวันไหนครับ
พรุ่งนี้เหมือนกัน
อ๋ออ่ะอ่ะทางทางนู้นก่อนทางนู้น
เอาเดี๋ยวนะเอางี้ มหิดลแข่งกับใครนะคะ
มหิดล
แข่งกับธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
อ๋อเราเตรียมอะไรไว้บ้างดูเขาจะไม่ค่อยแบบ อยากจะขิงเราเท่าไหร่เออแต่เราขิงได้นะ
ครับก็มหิดลเตรียมตัวมาพอสมควรครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับ
เอ้
เอ้
ยเออค่อยชื่นใจหน่อยเนอะเอาถ้าอย่างนั้นฝากเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะไปเชียร์หนุ่มๆภาคอินเตอร์นะของทั้งสิบมหาวิทยาลัยไปได้ที่ไหนค่ะแล้วก็จัดการแข่งขันวันไหนบ้างเชิญ
ยเออ เออ จ้ะ
ครับผมก็สำหรับการแข่งขันนี้นะครับจัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็สามารถไปดูได้ที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมหรือที่ใครที่ไม่สามารถเดินทางไปดูได้ก็สามารถติดตามทางเฟซบุ๊กของเราได้นะครับซึ่งก็มีชื่อว่า
ครับเจ๋ง ค่ะ ค่ะ อืม
University International University Cup นะครับก็แล้วก็มีตัว
อือฮึ
ที เอช อยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมเราจะมีการถ่ายทอดสดทุกจันทร์พุธศุกร์เลยครับผม
ค่ะ อ่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะตัวแทนนิสิตนักศึกษานะคะจากสิบสถาบันนะคะที่ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ที่มาออกรายการของเรา
เออ แล้วเออมีผู้นำเชียร์อย่างจ๊ะ
ผู้นำเชียร์ยังไม่มี
เออแม่ตี
แม่เขาตีมือ
เลย
แม่ตีมือรอตั้งแต่เบรกแรกเลยนะ
รอนะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ลูกพอมากลูก
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฝากฝากทีมงานด้วยนะครับคุณแม่พร้อมมากมากเลย
<laughs> เอาย่ายายไปตีมือเหรอลูกเหรอ
เออเออ
ได้ครับ
เออแต่ไม่ได้
เดี๋ยวไปเชียร์ไปเชียร์
ไปเชียร์กันได้นะคะใคร
เนอะ
ครับผม
จะแบบ เออมหาลัยไหนบอกว่าเฮ้ยเราทำกองเชียร์ของเราไปเชียร์มหาลัยเราอย่างเงี้ย
เออ ศิษย์กงศิษย์เก่าก็จริงๆตามมาเชียร์น้องๆได้
อืม ใช่ครับผม
เนอะไปกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกท่านด้วยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆคร
ะ
สู้ๆนั
บ
จ้
ะเอ ออ่านี่ค่ะ คือบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ อยากให้ตามไปเชียร์น้องๆกันเยอะๆค่ะ ส่วนอีกสักครู่เดี๋ยวอยู่กันต่อ เรื่องใหญ่รายวันกับคุณออฟชัยนนท์นะคะ วันนี้จะไปคุยกับพรรคเล็กกันบ้างนะคะ ว่าพรรคเล็กจะมีทีเด็ดยังไงในการงัดศึกเลือกตั้ง หกเก้า ที่กำลังจะมาถึงกับพรรคปวงชนไทยนะคะ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนและน้องๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ